ข่าวค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 27 ตุลาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอหารับยังไงเมื่องานนี้ผีเบิร์นใช้ออปชั่นกาเซมิโร่ต้องตัดสินใจอีกครั้งอนาคตในครั้งนี้จะเป็นเช่นไร เมื่อแมนยูจะไม่ใช้ออปชั่นต่อสัญญากับหัวหน้าของกาเซมิโร่แล้วกองกลางตัวเก๋าชาวบราซิเลียนเพราะว่าต้องการลดค่าจ้างในสัญญาฉบับใหม่โดยฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานข่าวบอกว่าแมนยูไม่ได้วางแผนที่จะใช้เงื่อนไขในการต่ออายุสัญญาอีก1ปีกับด้านของกาเซมิโร่ที่สัญญาปัจจุบันของเขาเนี่ยจะหมดอายุลงในช่วงหลังจบฤดูกาล 2025 ตามการรายงานข่าวระบุว่าแมนยูจะไม่ใช้เงื่อนไขในการต่อสัญญากับกาเซมิโร่เลยนะเพราะว่าต้องการลดค่าจ้างลงมาในสัญญาฉบับใหม่ที่มีระยะเวลา1ปีเช่นกันดังนั้นหากกองกลางในวัย 23 ปีต้องการเล่นอยู่ในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดต่อไปในฤดูกาล 2026 ก็จะต้องยอมรับเงื่อนไขของสโมสรในครั้งนี้ แต่หากว่าไม่ยอมรับนั้นแมนยูก็ยินยอมที่จะปล่อยกาเซมิโร่ หมดสัญญาหลังจากที่วันที่ 30 มิถุนายน ปี 2026 เปิดทางให้อดีตกองกลางอย่างเรอัลมาดริดสามารถเลือกอนาคตของตนเองได้ตามใจชอบโดยปัจจุบันกาเซมิโร่เองกลับมามีบทบาทสำคัญในแดนกลางของฝั่งแมนยูภายใต้การคุมทีมของเดรเวนอาโมริมทั้งที่ก่อนหน้านี้เกือบหมดอนาคตไปแล้วทั้งเรื่องของฟอร์มการเล่นที่ตกต่ำและก็สภาพร่างกายที่ไม่ฟิตสมบูรณ์แบบในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะอนาคตของ ทางด้านของฝั่งกาเซมิโร่จะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเมื่องานนี้ทางด้านของฝั่งสื่อดังแฉแมนยูเพิ่มระดับความสำคัญอีกหนึ่งแข้งแซงหน้าบาเรบาที่จะช่วยฟอร์มหลังจากที่ฟอร์มตกค่าตัวแพงในครั้งนี้โดยสื่อดังแฉว่าแมนยูนั้นเพิ่มระดับความสำคัญอีกหนึ่งแข้งแซงหน้าคาร์ลอสบาเรบาที่ช่วงหลังเนี่ยฟอร์มตกและค่าตัวแพงจนเกินไปโดยงานนี้ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษภายใต้การนำทีมของเรเบนอาโมริมผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสเองนั้นตกเป็นข่าวว่าเพิ่มระดับความสำคัญอีกหนึ่งแข้งคนสำคัญแซงหน้าคาร์ลอสบาเรบา กองกลางชาวแคเมรูนของนกนางนวลบาร์ตันแอนด์โฮฟอัลเบียนที่ช่วงหลังเนี่ยฟอร์มตกค่าตัวแพงซึ่งแข้งดังกล่าวนั้นที่ทางด้านของยักษ์ดับสีแดงแห่งเมืองแมนเชสเตอร์ที่พวกเขาได้ยกระดับความสำคัญขึ้นมามากกว่าคาร์ลอสบาเรบานั่นคืออดัมฟอร์ตันกองกลางชาวอังกฤษของอินซีผงาดคริสตัลพาเลซที่ผลงานนั้นกำลังจะมาแรงจนกลายเป็นที่น่าสนใจจากหลายทีมยักษ์ใหญ่ในครั้งนี้ซึ่งจากกระแสดังกล่าวทำให้แฟนบอลของทีมส่วนใหญ่ดูเหมือนว่าจะเห็นด้วยเนื่องจากว่าคาร์ลอสบาเรบามีข่าวว่าจะได้รับความสนใจจากพวกเขาผลงานของนักเตะก็ตกลงอย่างน่าใจหายและค่าตัวที่ทางด้านของฝั่งนกนางนวลไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเรียกได้ว่าคร่าวๆเนี่ยว่าจะต้องไม่น้อยกว่าตอนที่พวกเขาปล่อยตัวมอยเซสไกเซโดอยู่ที่ประมาณ115ล้านปอนด์หรือราว 5,020 ล้านบาทไปให้กับทางด้านของสิงโตน้ำเงินคารามเชลซีซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงเกินไป และเงินจำนวนนี้สามารถซื้อนักเตะระดับคุณภาพที่ใกล้เคียงกันได้ถึง 2 คนเป็นอย่างต่ำในครั้งนี้เลยนะก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะคาร์ลอสบาเรบามันแพงจริงๆและผลงานก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่องานนี้เอ็มเบโมเปิดเผย3ประสานเกมรุกยุคใหม่แมนยูนั้นเริ่มจูนติดนะโดยแบรอันเอ็มเบโมออกมาเปิดเผยบอกว่า3ประสานแมนยูยุคใหม่กำลังในช่วงปรับจูนเข้าใจกันหลังจากที่มาติอุสกุนญ่าทำประตูแรกในสีเสื้อของทัพปีศาจแดงหลังจากที่มาติอุสกุนญ่าทำประตูแรกในพรีเมียร์ลีกให้กับแมนยูในเกมที่ชนะไบรตัน 4-2 ล่าสุดเอ็มเบโมเองที่มีชื่อทำไป2ประตูในเกมดังกล่าวนั้นออกมาแสดงความยินดีกับแนวรุกดีกรีทีมชาติบราซิลที่สามารถปลดล็อกในการยิงประตูแรกหลังจากที่ย้ายมาอยู่ในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดพร้อมกับชนะรวด3เกมติดต่อกันซึ่งก็ถือเป็นครั้งแรกในยุคของเดเวนอาโมริมที่สามารถทำได้รวมถึงเบนจามินเชสโกที่กำลังมีความสัมพันธ์เข้าใจเกมเป็นอย่างดีหลังจากที่ทั้งหมดนั้นเพิ่งจะย้ายมาในช่วงซัมเมอร์ที่จะผ่านมานี้โดยใช่นะครับแน่นอนว่าความกดดันนั้นหลุดออกจากบ่าของพวกเขาไปแล้วในวันนี้กับประตูที่เกิดขึ้นในวันนี้ เขารอคอยมันมานานแล้วและเราเองก็รอคอยมันเช่นเดียวกันเราดีใจกับเขาเป็นอย่างมากเราเองนั้นกำลังพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างกันตัวเขาเองคุณย่าเองและก็เบนจามินเชสโกเองในครั้งนี้ด้วยโดยเห็นได้ชัดเจนนะว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะพวกเขาทุกคนนั้นมาที่นี่ในปีนี้และเราเองก็พยายามจะสร้างความสัมพันธ์ในการฝึกซ้อมการเข้ามาสู่สภาพแวดล้อมแบบนี้ฐานะสโมสรไม่ใช่เรื่องง่ายเลยความกดดันต่างๆก็ไม่ง่ายที่จะรับมือแต่ด้วยเพื่อนร่วมทีมทุกคนต่างช่วยเหลือผมช่วยเหลือทีมช่วยเหลือผู้เล่นหน้าใหม่และผมคิดว่านั่นเป็นสิ่งสำคัญมากในครั้งนี้เลยนะเอ็มเบโมก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะถ้าเป็นแบบนั้นก็ดีสิครับเรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแมนยูคือความฝันเลยนะเชสโก้เปิดเผยเหตุผลที่เมินย้ายซบอาร์เซนอลในครั้งนี้ เบนจามินเชสโก้ดาวยิงของฝั่งแมนยูเปิดเผยปัดข้อเสนอจากอาร์เซนอลเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาเพราะว่ามีปีศาจแดงเป็นสโมสรในฝันเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้นโดยเชสโก้สตาร์ทีมชาติสโลเวเนียตกเป็นเป้าหมายของหลายทีมในพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็นทั้งนิวคาสเซิลซึ่งทาบทามเขาเป็นทีมแรกตลอดจนอาร์เซนอลรวมไปถึงแมนยูโดยเจ้าตัวได้เปิดเผยว่าเมินย้ายสู่เอมิเรตส์สเตเดียมกระทั่งทีมดังของกรุงลอนดอนต้องหันไปคว้าตัววิกเตอร์โยเคเรชมาจากทางด้านของสปอร์ติ้งลิสบอนหลังเริ่มสร้างความผลงานกับแมนยูได้โดยที่อดีตกองหน้าทีมแอร์เบซิกก็สอยตาข่ายได้2ประตูและก็1แอสซิสต์ใน4เกมหลังจากที่สตาร์ค่าตัว74ล้านปอนด์หรือราว 3,256 ล้านบาทได้ยืนยันว่าไม่คิดจะจดปากกากับทีมปินโตเนื่องจากว่าฝันที่จะเล่นให้กับผีแดงในครั้งนี้เท่านั้น เขาบอกได้เลยว่าไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะ แต่น่าจะเป็นนักเตะหลายรายที่มีความฝัน เชสโก้ได้ให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตตอนที่ผมได้ยินว่าผมสามารถย้ายทีมได้เนี่ยและผมมีโอกาสจะเปลี่ยนสโมสร โดยเฉพาะแมนยูเป็นสิ่งที่ผมต้องการมันอยู่แล้ว มันเกิดขึ้นแล้วและผมมีความสุขมาก ใช่แล้วสำหรับผมนี่คือสโมสรในฝันที่ผมอยากจะเล่นให้กับสนามแห่งนี้ ผมต้องการแมนยูไนเต็ดเสมอ เป็นว่างานนี้นี่เลยฮะเหลือแต่ว่าร้อยเขายิงกระฉูดแตก น่าเสียดายได้เจอกับไบรตันที่เขายิงออกไปไม่อย่างนั้น สุดยอดเลยนะครับ ผมบอกเลยลูกนั้นเข้าสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยสวยมากเลยนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงเมื่อแมนยูจับตาสถานการณ์โจฟกับดอร์ทมุนด์อาจยืมตัวร่วมทีมตลาดหน้าหนาวในครั้งนี้ก็เป็นได้ เมื่อแมนยูจับตาสถานการณ์กับโจฟและก็ดอร์ทมุนด์ซึ่งงานนี้เดลี่เอ็กซ์เพรสรายงานข่าวบอกว่าแมนยูกำลังพิจารณาจะยื่นข้อเสนอในการยืมตัวโจบเบลลิงแฮมจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาร่วมทีมช่วงเปิดตลาดซื้อขายช่วงเดือนมกราคม ตั้งแต่โจบน้องชายของจูดสตาร์ทีมชาติอังกฤษของเรอัลมาดริดย้ายจากซันเดอร์แลนด์ร่วมทีมดอร์ทมุนด์เมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา เขาก็ยังคงมีปัญหาในการปรับตัวกับสังกัดใหม่ โดยลงสนาม 11 นัดในทุกถ้วยนะฮะ ยังยิงประตูไม่ได้เลย อีกทั้งเพิ่งได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมบุนเดสลีกาเพียงแค่ 2 นัดในครั้งนี้เท่านั้น นอกจากนี้แล้วยังคงมีการรายงานข่าวบอกว่ามาร์คเบลลิงแฮมพ่อของจูดและก็โจฟมีปัญหานอกสนามกับเซบาสเตียนเคล ผู้อำนวยการกีฬาของทีมเสือเหลือง โดยงานนี้เริ่มมาตั้งแต่นะฮะ ช่วงต้นฤดูกาลที่มาร์คแสดงความไม่พอใจที่โจฟโดนเปลี่ยนตัวออกในเกมประเดิมสนามศึกบุนเดสลีกาของลูกชายนำมาซึ่งข่าวลือที่เกี่ยวกับอนาคตของโจฟ โดยเอ็กซ์เพรสรายงานต่อไปอีกว่าแมนยูกำลังติดตามสถานการณ์ของแข้งวัย 20 ปีอย่างใกล้ชิดและอาจจะยื่นข้อเสนอยืมตัวในช่วงเดือนมกราคม แต่ยังคงไม่ชัดเจนว่าโจบจะตัดสินใจอย่างไร เพราะเขาอาจจะอยู่ดอร์ทมุนด์ต่อเพื่อจะพิสูจน์ตนเองในครั้งนี้เพิ่มเติมก็เป็นได้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ว่าจะเป็นเช่นไร โจฟ จูฟ สองคนนี้น่าสนใจไม่ใช่น้อย เรามาดูข่าวต่อมากันครับโรนัลโดธรรมดาที่ไหนยิงประตู 950 ในอาชีพช่วยอัลนาเซอร์แบบไร้พ่าย 6 นัดติดต่อกัน เมื่องานนี้คริสเตียโน โรนัลโดเดินหน้ามุ่งสู่ 1,000 ประตู โดยล่าสุดทำไป 950 ประตูให้กับอัลนาเซอร์ ไม่แพ้ติดต่อกันเป็นนัดที่ 6 แล้ว โดยเกมของซาอุดิโปรลีกในฤดูกาล 2025 อัลนาเซอร์บุกชนะทางด้านของฮาฟไป 2-0 โดยเกมนี้เจ้าเฟลิกนะฮะมงประตูให้กับ อัลนาเซอร์ขึ้นนำไป 1-0 ในช่วง 25 นาทีจากนั้นคริสเตียโน โรนัลโดก็มายิงประตูปิดท้ายนาทีที่ 88 ให้อัลนาเซอร์บุกมาชนะไป 2-0 นำเป็นจ่าฝูงลีกซาอุดิอาระเบียพร้อมกับสถิติไม่แพ้ 6 เกมติดต่อกันจากประตูดังกล่าวทำให้โรนัลโดทำประตูที่ 106 ในสีเสื้อของอัลนาเซอร์ในครั้งนี้ทันทีนะ นอกจากนี้แล้วเจ้าของบอลลงดอร์ 5 สมัยยังทำไปแล้วมากถึง 950 ในอาชีพการค้าแข้งและก็เหลือเพียงแค่ 50 ประตูที่จะครบ 1,000 ตามที่แนวรุกวัย 40 ปีได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ก่อนที่จะแขวนสตั๊ดไปซึ่งประตูในอาชีพของค้าแข้งของคริสเตียโน โรนัลโดกับสปอร์ติ้งลิสบอน 5 ประตูแมนยู 145 ประตูมาดริด 450 ประตูจูเวนตุส 101 ประตูอัลนาเซอร์ 106 ประตูและก็ทีมชาติโปรตุเกส 143 ประตูในครั้งนี้โอ้โหเรียกว่ายิงกระจายนะฮะและนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับ ขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ